สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันพุธที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันอังคารที่ สอง กุมภาอ่ะ สอง มีนาคมนะคะ ว่าผลออกอะไรบ้าง ผลฮานอยพิเศษออก เก้าศูนย์เก้าหกเก้า นะ เก้าบนเก้าล่างเลย เก้าบนเก้าล่างเลยนะคะ อ่า หกเก้า อยู่นี่ค่ะ หกเก้า นะคะ อ่า อ่า เข้าหกนะ หกเก้า ส่วน ศูนย์แปด ให้ ศูนย์แปด ออกศูนย์ ให้ แปดศูนย์ ออก ศูนย์เก้า ไปนะคะ อันนี้ อ่า ทีนี้ก็นอยปกติ นอยปกติออกสี่หกสองหนึ่งห้า สี่หกสองหนึ่งห้า อ่า เข้าหกอีกนะคะ แต่ว่าไม่ พี่น้องไม่ได้จับหกสองให้เนาะ ไม่ได้จับหกสองนะ ส่วนห้าก็หลุดไปหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ พี่น้องไม่ได้จับให้นะ นี่ เนาะ อ่า แล้วก็หก นี่อยู่นี่เนาะ หกสอง <laughs> แล้วก็สองหกเนาะ ก็ไม่ได้จับ ก็คือจับคู่ให้ผิดพลาดไปนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในนี้เลยเนาะ เข้าทั้ง เข้าชุดหมดเลยนะคะ ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่ง ถ้าลูดนี่ก็ได้เลยนะคะ วิ่งห้า วิ่งสอง วิ่งหกนะคะ นี่ สองเด้ง สามเด้งเลยเนาะ อันนี้นะคะ สำหรับ สาย วิ่งลูดนะคะ นี่ ทีนี้ก็ อันนี้หกเก้าเนาะ หกเก้าทีนี้ก็นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ออก แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม ทำไมไม่ออก ศูนย์แปดเจ็ด เนาะ หรือไม่ก็ เจ็ดศูนย์แปด เนาะ นี่สลับกันนะคะ อยู่นี่อีกเนาะ นี่นะคะ นี่ แปดเจ็ดแปดศูนย์ อยู่นี่ โอ้ย ทำไมไม่สลับให้หน่อย เนาะ นี่จริงๆเลย ลงผิดที่ตลอด หมุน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  หยุดกึก แล้วก็แนวนี้เลยนะคะ พลาดไปเนาะ โอ้ อันนี้ให้ สี่หกเก้า ออก สี่หกสอง สามตัว เนาะ นี่ สี่หก สี่หกสอง นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ได้เฉพาะอันนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้แค่จับให้ผิดคู่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ดูซิเขาหมุน จะหมุนสลับที่ให้อีกหน่อยก็ไม่ได้ อ่า ก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับฮานอยเขาเหมือนกันค่ะ เขาหมุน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 ไปแล้วก็หยุดไปอย่างนั้นแหละ จะหมุนอีกนิดนึงให้สลับที่ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ ทีนี้ก็มาดูนอยวันพุธกันเลยนะคะ ของวันพุธ ของวันพุธนะคะ พี่น้องให้ อ่าเด่น วันนี้จัดให้แค่สามชุดนะคะ จับให้สามชุดเน้นๆเลยนะ เด่น เจ็ด แปด แล้วก็สี่ สามหน่อยนะคะเจ็ด แปด แล้วก็สี่นะคะ ชอบชุดไหนก็ จัดไปเลยทั้งชุดเลยนะคะ วิ่งรูดเลยก็ได้นะคะ เน้นที่เจ็ดกับแปดเลยนะ จับคู่พี่น้องจับให้เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดนะ เจ็ด เจ็ด อาจจะมาอีกนะคะ มันเว้นไปแล้วหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งมันต้องมาอีกแน่ๆนะคะ แปด หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ แล้วก็สี่ แปด นะ ก็คือ ชอบชุดไหน จัดทุกตัวเลยนะคะ จัดทุกตัวเลยนะคะ ไปกลับด้วยนะ หรือจะวิ่งรูดก็ได้นะคะ วิ่งเจ็ด วิ่งแปด วิ่งสี่นะคะ สามเซตนี้สามนอยนะคะ วันนี้จัดให้แบบว่า เน็ตเน็ตเลย นะ สามตัวก็จับให้หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์แปดแปด หกสี่เจ็ด แล้วก็หกสี่แปดนะคะ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับหมุนให้สามตัว ลองหมุนเองก็ได้นะ หมุนเองก็ได้ค่ะ นี่อาจจะเป็น อ่า เจ็ดเจ็ดห้า หกเจ็ด อ่า เจ็ดหกหก อ่า ไม่ใช่สิ เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกแปด นะคะ อ่า เจ็ดหกแปด นะคะ เจ็ดแปดแปด อย่างเงี้ยค่ะ ลองจับหมุนเองได้นะคะ สามตัว ก็จะอยู่ในนี้นะคะ จะมีเจ็ด มีสี่ มีหก มีแปด นะคะ ที่เน้นเน้นเด่นเด่นเลยนะคะ จับหมุนใส่เองได้เลยสำหรับสามตัวนะ หรือจะจับหมุนในชุดของมันเลยก็ได้ค่ะ มีแปด มีหนึ่ง ก็อาจจะเป็นหนึ่งแปดหกนะคะ หนึ่งแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปด แปดแปดหก นะคะ ลองหมุนได้นะคะ สามตัวเนาะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ นี่ค่ะ เห็นไหม ก็หมุนผิดนะคะ นี่ หกสอง พี่น้องไม่ได้จับหกสองให้เนาะ ถ้าจับสองหกให้ โอกาสที่จะจับสี่ สามตัวก็มีนะคะ แต่ทีนี้ อันนี้เลย และทีนี้วันนี้ เจ็ด อ่า ของวันอังคาร ของวันพุธนะคะ นี่ เจ็ดแปดสี่ นี่จับใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เจ็ดแปดสี่ นะ นี่ เจ็ดแปดสี่ สี่แปดเจ็ด นะคะ อันนี้พี่น้องหมุนให้แล้วนะ เจ็ดแปด เจ็ดสี่แปดสี่ นะ นี่อยู่ในนี้นะ อันนี้จับให้แบบเน้นๆเลยนะคะ สำหรับวัน พุธที่สามมีนาคมนะ อ่า อ่า ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะคะ เน้นจัดไปเลยเป็นชุดเลยเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่น้องพาเฮงนะคะ ลงปุ๊บ อัปเดตปุ๊บ ก็จะได้ดูปั๊บเลยเนาะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งที่กดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็ทั้งทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้เฮงๆปังๆ เดี๋ยวลงฮานอยเสร็จก็จะทำดาวโจนส์ต่อนะคะ ลงดาวโจนส์ต่อของคืนวันพุธที่สามมีนานะ ใครที่ชอบลุ้นดาวโจนส์ก็อย่าลืมนะคะ รอติดตามห้ามพลาด แล้วทำ ดาวโจนส์เสร็จ พี่น้องก็จะคำนวณหวยลาวพัฒนาของวันพฤหัสต่อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววันพุธก็ต้องลงคลิปของหวยลาวและ หวยลาวก็ อย่าลืมนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยงวดนี้ พี่น้องก็จะจัดให้ปังๆเลย เอาบนล่างเหมือนเดิมนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าบนล่างนะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แปดเจ็ดเก้าแปด นะ ตรงๆเลยนะคะ ดูได้ เดี๋ยวงวดต่อไปนี่พี่น้องก็จะจัดให้ ปังๆเลยนะคะ บนล่างอีกนะ เดี๋ยวคอยติดตามได้นะคะสำหรับหวยลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ